ทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ นักเรียนทุกคนเนาะครูดาหวังว่านักเรียนได้ใบชั่วโมงเรียนกันแล้วนะ ใบประกาศนียบัตรนะ แล้วก็ ข้อมูลตรงไหน เอกสารตรงไหนที่ขาดหล่นอยู่ตกหล่นอยู่นะคะ ก็ติดต่อครูดามาด้วย เพราะคนนี้จะได้ปิดจ็อบให้ก่อนที่จะเริ่มเทอมใหม่ เราจะเริ่มเทอมใหม่กันในวันที่13นะคะ13ครูดาขอเวลาหน่อยว่าช่วงนี้ครูดาแบบติดงานพระธรรมยาตรานะคะต้อนรับพระธรรมยาตราก็เลยแบบ ก็ดึงเวลาออกมานิดหนึ่งเนาะทีนี้นักเรียนดูนะคะ อย่างที่ครูดาบอกอะครูดา ลดงานลงเนาะก็เลือกที่จะลาออกจากโรงเรียนโหครูดาลาออกจากโรงเรียนต้องให้ดูก่อน คิดดูว่าครูดาลาออกจากโรงเรียนเนี่ย อยู่บ้านเฉยๆกับเงินเดือนเนี่ยนะคะ ไม่ธรรมดาใช่ไหม5 เดือนครึ่งนะคะ กับเงินเดือนเกือบ900,000คอนและ800,000 820,000เนี่ย เพราะฉะนั้นครูดาเลือกที่จะช่วยพวกเรานะ เลือกที่จะช่วยพวกเราเพราะจริงๆครูดาจะไม่สอนภาษาไอซ์แลนด์ออนไลน์แล้ว แต่ว่าโอเคลาออกจากโรงเรียนแต่ว่าลาออกได้ยังไงทันทีเลย แล้วก็ได้หยุดทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรบังเอิญเนาะ ก็ให้ดูนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าโอ้อวดนะคะ แต่เพื่อให้พวกเรารู้ว่าครูดาไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำเล่นๆอยู่เนี่ยไม่ได้นะ เรื่องเรียนน่ะ เพราะว่าถ้าพลาดแล้วคือไม่ได้แล้วนะคะ ที่นี่ ครูดาจะบอกว่า เรามาดูการ 2025 ครูดาจะสอนให้ถึงกลางปีนี้นะคะ เราเขียนจดหมายไป ทางสถาบันแล้วเนาะก็สามารถเอาจดหมายที่ครูแปะลิงก์นี้นะคะ เดี๋ยวครูแปะลิงก์นี้มาเนาะแล้วก็เอาให้สามีอ่านด้วย ก็คือเราจะสอนนะคะ5สัปดาห์เนาะ5สัปดาห์ เห็นไหมคะ ก็เท่ากับ40ชั่วโมงครูดาคิดได้ดู40ชั่วโมงนะคะ คนไม่เข้าใจอีก40ชั่วโมงก็ นะคะ โอเค40ชั่วโมงใน1ชั่วโมงมีเท่าไหร่กี่นาที60นาทีเห็นไหมคะเนี่ย60นาทีก็ 2,400 นาที แล้วเราเนี่ยจะได้ทั้งหมด นะคะ60คาบเราก็เอาไปหารคาบหนึ่งมีเท่าไหร่ใครไปโรงเรียนก็น่าจะรู้เนาะคาบหนึ่งมี40นาที ก็เท่ากับ60คาบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตม.เขาคิดเป็นนะจ๊ะเพราะว่าทางสถาบันเนี่ยเขาจะเขียนไปแค่40อ่ะบางทีอะเนาะก็แล้วแต่คือบอกตรงบางคนถามว่าราคาเท่าไหร่ครูดาจะถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 50,000 56,000 นะคะคลาสหนึ่งเนาะ โอเคเนาะเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่1 2 3 4 5ก็ยิงไปเลยนี่คือทำแบบหืดขึ้นคอเลยนะมาช่วยพวกเราเนี่ยก็คือให้ได้60คาบอะค่ะ ภายใน5สัปดาห์เอ้ยมีที่ไหนทำได้บ้างไม่มีหรอกมีแต่ครูดานี่แหละเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะต่อคลาสที่2ให้เลย นะคะก็อีก50คาบ ใน60คาบเหมือนกัน ก็จะได้แล้ว120คาบซึ่งตม.ต้องการ180คาบพูดง่ายๆ150คาบเนี่ยคือต่ำสุดแต่ว่าถ้าใครได้180อ่ะ จะมั่นใจมากกว่านะ แต่ว่าโอเค150คาบส่วนมากก็ผ่านอยู่นะคะซึ่ง120 6 6 2 12แล้วถ้าเกิดมีความเป็นไปได้ครูดาบอกว่าเป็นไปได้ว่าเราเนี่ยจะต่อคลาสสั้นให้หลังเทศกาลฮีเตอร์ ซึ่งตรงนั้นอยู่ที่30คาบอ่ะ120บวก30เท่าไหร่ก็150นี่ช่วยแบบหืดขึ้นคอเลยนะ เพราะฉะนั้นใครทำชั่วโมงพลาดนี่คือแบบไม่เข้าเรียนหรือว่าไม่เรียนในระบบนะคะเพราะว่าครูดาบอกแล้วว่าครูดาสามารถ เปิดดูในระบบได้หมดเลยว่าใครเข้าเรียนอะไรเมื่อไหร่ตอนไหนนะคะ ซึ่งนักเรียนต้องเข้าเรียนในนี้เนาะด้วยแล้วก็เข้ามาพบครูด้วยถ้าใครเข้ามาพบครูได้คือคนคนนั้นก็ได้ไปสอบอะนะคะเพราะมีความรู้อะมาเรียนกันจริงๆก็ได้ความรู้ไปสอบใช่ไหม ซึ่งแหมเรียนกันจริงๆก็ได้อะนี่คลาสเรียนครูดาลดลงมาเหลือแค่คลาส1กับ2แล้วก็ห้องที่จะไปสอบเท่านั้นนะจากหลายคลาสเนี่ยนะคะเพราะครูดาบอกแล้วว่าครูดาถอยออกมาเนาะทีนี้ เราเนี่ย จะไปเรียนสมแต่ครูดาให้ดูไม่ได้สิเนาะเพราะถ้าให้ดูเนี่ย มันจะเห็นอีเมลอีกอะค่ะเห็นอีเมลเห็นโน่นนี่มัน YouTube ก็ไม่ให้ครูดาลงอีก เพราะว่าเห็นความเป็นส่วนตัวเอาเป็นว่าเรารู้กันว่าครูดาสามารถพอกดเข้าไปในนี่ปั๊บ ครูดาก็สามารถที่จะดูได้ว่านักเรียนเข้าไปเรียนเมื่อไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ เข้าไปอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นทันทีว่านักเรียนเข้าไปเมื่อไหร่เนาะ ก็จะกดชื่อตรงนี้ปั๊บก็จะเห็นหมดเลยคุณเรียนเมื่อไหร่ยังไง นะ โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องเข้ามาเรียนในระบบเนี่ยค่ะให้เยอะด้วยให้กราฟขึ้นให้บ่อยที่สุดอะซึ่งครูดาก็จะนับได้หมดเลย โอเคมีคำถามอะไรอีกไหม ก็เข้าใจกันเนาะเพราะฉะนั้นคำถามถามว่าครูคะค่าเรียนเท่าไหร่ ครูดาคิดว่าน่าจะ 56,000 แล้วนักเรียนก็ไปเบิกคืนเองปีหนึ่งอย่างของแอปลิงก์เนี่ย ยูเนียนของแอปลิงก์เนี่ยให้คืน 130,000 ของยูเนียนอื่นให้ 140,000 150,000 170,000 ทางบ้านครูดาเนาะ ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอายุงานของพวกเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจ่ายบิลปั๊บก็พูดง่ายๆว่าต้นเดือนกุมภาเนี่ยเราก็ต้องจ่ายนะคะปกติถ้าครูดาสอนให้กับสถาบันมีมี่เนาะก็คือต้องจ่ายเลยนะแต่อันเนี้ยครูดาให้เรียนก่อน ให้ลงตัวแต่ว่า2อาทิตย์ครูดาส่งชื่อก็คือถอยไม่ได้แล้วต้องยอมรับไปได้ว่าต้องเรียน ต้องจ่าย ก็คือ2อาทิตย์ ส่งชื่อแล้วเขาก็ส่งบิลไปต้นเดือนกุมภาก็จ่าย 56,000 นะคะ 56,000 ก็พอมาถึง กลางกุมภาเรียนไปก็ต้นเดือนมีนาก็จ่ายอีก 56,000 อารมณ์ประมาณนั้นนะครูดาคิดว่าไม่น่าจะเกิน 56,000 นะถ้าขาดเหลือไงครูดาต้องขอโทษด้วยบอกตรงเลยว่าเรื่องบิลเนี่ยเรื่องใบชั่วโมงเรียนอะไรเงี้ยเป็นหน้าที่ของทางสถาบันแต่งานของครูดาเนี่ยแค่ทำแบบส่งงานสร้างแผนการสอนสร้างบทเรียนเนี่ยก็เยอะแล้วเนาะแล้วก็โน่นนี่เยอะแยะไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นที่เหลือเป็นหน้าที่ของเขา เพราะฉะนั้นนักเรียนเข้าใจนะคะว่าพอนักเรียนจ่าย คลาสค่าเรียนแล้วเนี่ย นะคะ นักเรียนจ่ายค่าเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนก็ไปเบิกคืนเลยนะคะไปเบิกคืน แล้วก็เอาเงินที่เบิกคืนอะมาจ่ายใหม่ต้นเดือนมาร์ช เข้าใจไหมคะซึ่งเอาเงินนั้นมาหมุนได้นี่แนะนำขนาดนี้ทีนี้ ถ้าใครมีชั่วโมงครบแล้วจะหยุดแค่2คลาสนี้ก็จบแต่ถ้าใครมีเป้าหมายจะสอบก็ต่ออีกหน่อยนึงส่วนที่ครูมาช่วยตรงนี้เพราะว่านักเรียนคลาสที่1อ่ะ ที่เข้ามากันตอนนี้ชั่วโมงไม่ครบอ่ะอย่างบางคนยังไม่มีชั่วโมงเลยอ่ะเพราะฉะนั้น150ชั่วโมงเนี่ยได้ชัวร์จากครูดาครึ่งปีนี้ นะคะ ซึ่งหยวนหยวนไปยื่นเนี่ยก็หืดขึ้นคออ่ะก็ผ่านแบบน่ะแต่ถ้าเขาเห็นชื่อครูดาเป็นครูนะตรงนี้มันจะมีชื่อครูดาอยู่นะคะชื่อครูดาหรือชื่อน้องลิเลียสตานะคะเขาโอเคเลยเดี๋ยวนะไม่รู้มีอีเมลตรงนี้มีอีเมลไหม เนี่ยตรงเนี้ยค่ะจะมีชื่อครูดาชื่อน้องลิเลียอยู่ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเลยนะคะก็ บอกตรงว่าเรียนกับครูดาเนี่ยคือทางตม.เนี่ยเขาหยวนให้มากเพราะเขารู้ว่านักเรียนได้ความรู้จริงๆออกไปจากครูดาถ้าไม่ได้ความรู้เนี่ยไม่ใช่แล้วอะนะคะเพราะว่าบทเรียนก็แปลเป็นภาษาไทยและนอกจากคนคนนั้นแบบบื้อจริงๆคือไม่อยากไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่เอาเลยอะเพราะอย่างนั้นก็ช่วยยากหน่อยนะก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะอย่างนั้น นะคะอันนี้ครูดาพูดตรงๆนะเราต้องเข้าใจกันเนาะ ก็ครูดาคิดว่าไม่มีหรอกที่ว่าเรียนแล้วไม่เข้าใจไม่ได้เลยอย่างน้อยอุ้ยต้องมาดูรุ่นคุณป้านะคะ พูดจาน่ารักเชียวเรียนไปเรียนมาค่ะยิ่งสอนง่ายด้วยพวกที่ไม่มีภาษาอังกฤษมายิ่งสอนง่าย เพราะเสียงมันแก้ง่ายอะค่ะเนี่ยอย่างเราเห็นไหมเนี่ย40ชั่วโมงที่ทางสถาบันออกให้เนี่ยแล้วก็60คาบ เนี่ยต้องให้สถาบันออกให้แบบนี้นี่เดี๋ยวนี้เขาเขียนไป40ชั่วโมงเลยทำให้นักเรียนงงเดี๋ยวเมื่อกี้ครูดาคิดให้แล้วเนาะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นใครสงสัยอะไรก็ ถ้ายังมีข้ออะไรสงสัยอีกก็บอกครูเราจะเริ่มกันวันจันทร์หน้าอ๋อ เวลาเรียนเดี๋ยวครูดาส่งไปอีกทีหนึ่งคือครูดาต้องจัดตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งอะค่ะ เพราะว่า คือพูดกันง่ายๆว่าครูดาจะต้องจัดสรรอันนี้คือเป็นแค่แบบแผนที่ส่งไปให้ทางสถาบันนะคะ แต่เวลาเรียนตรงเนี้ยครูดาจะจัดให้ลงตัวแบบอย่างที่เหลือตรงเนี้ยจะนำมาอ่านวันไหน แล้วก็เรียนอะไรบ้าง ซึ่งคลาส1นะคะกับ2เนี่ยเข้าด้วยกันได้ในวันไหนบ้าง เอ้ยอีกเยอะแยะค่ะอันนี้รอครูดาทำงานหน่อยขอแค่เข้าใจตรงนี้ก่อนก็พอนะคะ ตรงนี้เนาะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ โอเค อ้อส่วนหนังสือ ตอนนี้ครูดาไม่ทำหนังสือแล้วนะคะ หนังสือที่เหลืออยู่ที่น้องธัญญานี่ ไม่รู้ว่าธัญญากี่เล่มนะ 2-3 เล่มอะค่ะคือหนังสือเรียนเนี่ย นอกจากคนสั่งเยอะจริงครูดาถึงจะยอมซื้อหมึกมาทำให้นะคะ เพราะตอนนี้ครูดาลาออกจากโรงเรียนแล้วเนี่ยคือหมึกเสริมอะไรก็ไม่มีแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันต้อง คือต้องซื้อหมึกมาปริ้นนะคะ ซึ่ง ก็ใครไม่มีหนังสือก็ต้องยอมรับมานะว่าพลาดโอกาสไปแล้วเนาะ เพราะไม่สามารถผลิตหนังสือให้แล้วนะตอนนี้ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ สวัสดีนะคะ